ดีแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไป
ระงับเหตุ
เป็นไงบ้างคดีน้อง
ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้งคะในเรื่องของศาลมันยังไม่แน่ใจ100%แต่ว่า เหมือนน้องมอสได้มีโอกาสได้ไปขึ้นศาลรอบหนึ่งนะคะ
ก็สามารถที่จะกลับตัว
ก็คือเขาก็เหมือนเขาเรียกว่ามารับฟังข้อกล่าวหาแล้วก็ยอมรับผิดค่ะ
เขาได้มีขอโทษ
หรืออะไร
คือวันนั้นน่ะมินไม่ได้ไปด้วยมินน่ะส่งทนายก็คือทนายแก้วไปดูแลคดีให้น้องอะค่ะเนื่องจากว่าวันนั้นมินติดงาน ที่ต่างจังหวัดหลายวันก็เลยส่งทนายไปแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงแหละเพราะว่าน้องเขาก็ เป็นคนที่ จิตใจบอบบางอยู่แล้วแล้วก็บวกกับว่าเขาเป็นคนที่ อะไรก็ได้
หลายๆคนก็เห็นคลิป
เออ
ที่น้องโดนทำร้ายก็ตกใจเป็นห่วงเหตุการณ์ในตอนนั้นมันเป็นยังไงคะมัน
มันเป็นยังไง
ก็ตามที่เห็นเลยอะค่ะก็มินก็เห็นจากในคลิปแล้วก็กล้องวงจรปิดก็คือ สำหรับมินว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงมากทั้งภายนอกแล้วก็ทั้งจิตใจด้วยเนาะคือมันเคยเห็นเหตุการณ์นี้ตามข่าวอยู่แล้วแต่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งมันจะมาเกิดกับครอบครัวตัวเองแล้วก็บวกกับน้องมอสอะ เขาทำอาชีพเกี่ยวกับ เคยเป็นสจ๊วตการบริการก็คืออันดับหนึ่ง ก็เลยไม่มีการ ต่อสู้หรืออะไรกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ในทางคดีค่ะมันเป็นยังไงบ้างได้มีการ ชดใช้ค่าความเสียหายแบบดูแลเยียวยาอะไรยังไงบ้างเขาได้รับโทษประมาณไหนยังไง
เออ เรียกร้องเยียวยาเป็นไงบ้าง
เอาทีละเรื่องแล้วกันเนาะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่อง ค่าเยียวยาก็ได้รับแค่ค่าปฐมพยาบาล
ไม่ได้มีแบบว่าเรียกร้อง
ไม่ได้มี
ไม่มี
ทำร้ายร่างกาย
ไม่มีเลย
เพื่อทำฝัง
ไม่มีเลย
อันนี้คือเรา ตำรวจว่า
คือมินก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงตรงนี้เพราะว่าเป็นดุลพินิจของศาลแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเป็นการ ไกล่เกลี่ยหรือ เป็นไปตามข้อกฎหมายอ่ะ มินก็ไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้จริงๆก็ คือตามนั้นนะคะ
ตัวเรามองว่าน้องเราได้รับความยุติธรรมไหมกับเหตุการณ์ที่เราน้องเราโดนกระทำแบบนี้
เรื่องที่ตอบยาก
แต่ตอนนี้มันสิ้นสุดหรือมันอะไรจบอย่างนี้หรือเราก็
คือเอาอย่างนี้ก็คือเขาไม่ได้รับการติดคุกเนื่องจากว่าเขายอมรับผิดโอเคเรื่องการเขารู้สึกผิดและอยากขอโทษมันคือเรื่องหนึ่งคือโอเคเราพร้อมให้อภัยคนที่ทำผิดแล้วรู้สึก ผิดกับสิ่งที่ตัวเองกระทำแต่เรื่องของการเป็นไป กระบวนตามกฎหมายอะค่ะมินว่าคนที่รับผิดก็ต้องให้ข้อกฎหมายเพราะว่าเราอยู่ ในประเทศไทยหรือว่าอยู่กันเป็นส่วนรวมมันต้องมีข้อกฎหมายและความปลอดภัยให้กับพวกเราทุกคน คือทางบ้านมินก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของข้อกฎหมายเราไม่ยอมอ่ะเขาทำกันขนาดนี้เราก็บอกกับน้องเราไม่ได้ มีการต่อสู้อะไร
คือมิ้นมองว่าเราอยากจะทำกฎหมายให้ถึงที่สุดไหม
คือหมายถึงว่าถ้ากฎหมายเป็นไปตามยังไงมินก็เคารพ ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นทางคุณตำรวจหรือว่าทางศาลนะคะก็เคารพ ในสิ่งที่ได้รับมา
แสดงว่าตอนนี้คือคดีถึงที่สิ้นสุดแล้วใช่ไหมคะ
คือที่มินได้ทราบจากน้องมอสอะคือหนึ่งคือ เขาไม่ได้เขายอมรับผิดโทษมันก็จะลดลงค่ะ
ใช่ค่ะ เขาได้วันนั้นเขาได้ให้เหตุผลว่าเขาเมาเขามีอะไรยังทำไมถึงได้กระทำแบบนี้
คือมันไม่ได้ถูกการคุยกันโดยตรงมันคุยกันผ่านศาลเพราะว่าด้วยความที่เราก็มีทนายของเรา ส่วนเขาก็ต้องมีร่ามภาษามือ มันก็เลยไม่ได้มีการ ขอโทษเป็นทางตรงหรือได้รับทราบข้อกล่าวหาของเขาเราก็ได้รับทราบผ่านศาลมาอีกทีนึงว่าโอเค เนื่องจากว่า เขายอมรับผิดโทษที่ได้รับก็คือเป็นการรายงานตัวในการเข้าประเทศไทย แล้วก็ ไม่ได้ติดคุกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนค่าเสียหายก็ได้แค่ค่ารักษาพยาบาล ตามจริงเลยค่ะ
ส่วนตัวเขาได้มีการเสียค่าปรับ
อันนี้มินไม่ทราบเพราะทางศาลแจ้งว่า ผู้กระทำความผิด ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีบัตเจ็ตสำหรับตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้เขาคือบินกลับแล้วใช่ไหม
อันนี้ก็ยังไม่ทราบมินก็รอฟังอยู่เหมือนกันนะคะว่า สรุปแล้วจุดจบของคดีจะเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งที่ได้รับในวันที่ได้ไปน้องชายมินได้ไปศาลกับทนายได้ประมาณนี้ค่ะ
ทนายมันสามารถทนายได้หมายความว่ามันเป็นคดีทำร้ายร่างกายอะไร
คือทนายก็พูดทางพี่แก้วก็พูดว่าแบบไม่อยากให้เคสนี้เกิดกับคนไทยอีก คือสำหรับนี้นะไม่ได้มองว่าน้องเราโดนกระทำแล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่เราก็ไม่อยากให้คือมันมีหลายเคสแล้วอะค่ะที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ จบแบบงงๆแบบเนี้ยไปซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครอีกก็แล้วแต่มันก็เลยมองว่าแบบ ถ้าเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะไม่ได้ยอมความทางด้านกฎหมาย
แต่ว่าในส่วนของ สภาพจิตใจหรือว่า
ได้คุยกับน้องหรือเปล่า
โอ้โหวันที่ไปคุยน้องบอกว่ายังขอไม่ให้ถามอะไรทั้งนั้นเพราะว่า คือสภาพจิตใจเขาไม่โอเคเลย ที่แบบออกมาแม้กระทั่งตัวยอดทุกอย่างคือเราไม่ได้ปัจจัยเราไม่ได้เป็นเรื่องเงินแต่ว่าน้องเขาก็รู้สึกว่าโอ้มันกระทบกระเทือนจิตใจมากมากไปกว่านั้นแล้วสิ่งที่ได้รับมาก็ตามนั้น
อยากจะฝาก
อยากจะฝาก
เคสนี้แบบว่า
อะไรไง
มินว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่มินอยากให้คนไทยทุกคน ได้รับอะค่ะเท่าเทียมกันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเคสมินแล้วถูกยกมาว่าทุกอย่างต้องดำเนินการเร็วขึ้นหรือยังไงทุกอย่างมินก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายสิ่งแรกมินไม่ได้อยากจะออกมาโพสโซเชียลมีเดียมินรอระยะเวลาแล้วก็ตามนั้นนะคะน้องมินก็ไปในฐานะ ประชาชนคนหนึ่งที่ก็ไม่มีใครทราบหรอกว่าเป็นน้องชายมิน แต่มินก็อยากให้ เราทุกคนได้รับข้อกฎหมายที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ถูกต้องนะคะ
โอเค ขอบคุณ